I love your smile นะฮะ อยากจะบอกว่า แค่เห็นรอยยิ้มของทุกคนนี่ก็มีความสุขแล้ว มาสายน้ำเน่าตลอด แต่ก็โอเคนะฮะ ฮะ มิจูจู ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะ อ่ะ จะดื่มที่ดื่มน้ำไม่ใช่อะไรหรอก เพลงต่อไป เจ้าของเพลงเขาร้องไว้โหดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหดโหดคือเทคนิคการร้องโหด ไม่ใช่ตัวคนร้องอะโหดนะฮะ แม่ ของคนนั้นน่ะร้องเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวมาร้องนะฮะ อ่ะ หมายถึงใคร ใครนะ โอ้ชัดเจน อ่ะนะฮะเพลงนี้เจ้าของเพลงเขาร้องไว้โหดนะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนในที่นี้ต้องร้องได้เพราะว่าเพลงนี้ดังมากนะครับแล้วก็คิดว่าคงได้ดูละครเรื่องนี้กันนะครับ ไปไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับรักแท้เหนือกาลเวลาครับ